ค่ะวันนี้ชำกวักมรกตนะคะ สามกระถาง กระถางนี้ขึ้นโขดด้วยสวยนะคะต้นเล็กๆอ่ะ เห็นโขดขึ้น เขาจะนิยมปลูกให้มันเห็นโขดนะคะถ้าโขดขึ้นมาแล้วมันจะดูสวย จะแยกต้นเนี่ยเล็กๆเนี่ยออกมานะคะ แยกแบบนี้เลย แกะออก แกะออกอือหือ โขดเล็ก โขดเล็กบนโขดใหญ่ อืม แยกต้นมาเลยนะต้นนี้ ใส่อีกหนึ่งกระถาง เดี๋ยววางก่อน แต่นี่โขดใหญ่มากเลย ไม่อยากแบ่งเลยอะ แต่ก็ต้องแบ่ง เพื่อจะขยายพันธุ์ โอ้ได้สองโขดจริงๆด้วย ได้หนึ่งสอง สวยงาม ต้นนี้แยกมาได้ไหม มีอีกอะทุกคน มีต้นเล็กแล้วก็มีโขดอีกด้วย โอ้ย ขอแบ่งนี้เลย อืม ที่สองอะ เล็กข้างบนอีก แบ่งมาเลย ต้นนี้ก็ใหญ่นะคะมีโขด สุดท้ายเราก็จะแบ่งเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เลย ต้น ต้นนี้ก็แยกนะต้นเล็กเนี่ยเราไม่ยอม ต้นนี้เรายังไม่เอาสวยเราเอาขยายพันธุ์ก่อน ขอแบ่งนะ แบบนี้เลย ดึงออกเลย นี่นะคะตามกระถางก็ได้ที่เลยค่ะ นี่ ได้ทั้งหมดสิบกระถางนะคะ ไซส์เล็กๆก็รุ่นนี้เลยค่ะ มินิมอล มินิมอลกับกระถางขาวนะคะชอบใส่กระถางขาวดูสวยดี ค่ะช้ำใส่มะพร้าวสับเลยนะคะ แบบเดิมค่ะ ใส่มะพร้าวสับนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวรดน้ำอีกรอบ ไปล้างกระถางอีกรอบนะ จิ๋ว จิ๋วจิ๋ว ขอให้โขดขึ้นให้สูง สวยนะคะ แล้วจ้า เดี๋ยวรดน้ำนะคะ นี่คือกกมรกตดำนะคะ ต้นไม้นะคะ แห่งโชคลาภ เรียกทรัพย์ค่ะ ใครมีไว้นะคะ โชคลาภ ขอหวยขอเบอร์ได้นะคะ มีคาถาบูชาต้นไม้นะคะ